สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Win Invest นะฮะซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือเป็นคริปโตไว้นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของผมเน้นการลงทุนแบบง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถที่จะลงทุนได้นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาบอกเล่าถึงเรื่องของเกมเกมหนึ่งนะครับ ก็คือเกม Axie Infinity นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะฮะและที่ผมจะให้ดูวันนี้เรามาดูกันว่าที่ดินในเกมเนี้ยแพงแค่ไหน และมีคนเนี่ยซื้อไปเท่าไหร่สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ดินแต่ละแปลงที่อยู่ในเกม Axie นะครับก็ผมเข้ามาใน Marketplace นะก็คือที่ที่เขาเนี่ยขายที่กันนะครับ เราลองมาเปรียบเทียบกันดูว่าที่ในเกมกับที่ดินจริงๆเนี่ยอะไรที่จะแพงกว่ากันครับ ผมให้มาดูอันนี้ก่อนเลยนะครับร้อยพันล้านร้อยล้าน แสนล้านโอ้โห200,000 ล้านเหรียญนะครับ อันนี้ผมถือว่าที่ดินแปลงนี้ตั้งราคาไว้สูงไปนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบเวอร์วังไปหน่อย อันนี้เราก็จะข้ามไปนะครับ ข้ามไปลองดูที่ที่แบบเป็นราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็จะมีที่ที่อยู่ใน Genesis Plot นะครับ2แปลงนะ แปลงหนึ่งขาย 24 ล้านเหรียญนะครับ อีกแปลงหนึ่งเนี่ยขายอยู่ 22 ล้านเหรียญนะครับ เดี๋ยวมากดเครื่องคิดเลขดูกัน 24ล้าน5แสนกันก่อนนะครับ ซึ่งแปลง 24ล้าน5แสนเนี่ยคูณด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ คูณด้วยอัตรา 30 บาทก็พอนะครับ โอ้โหเนี่ยได้เป็นตัวเลขนี่เลยนะครับ 735 ล้านบาท โอ้โห บ้าไปแล้วที่ดินในเกมนะครับ 735 ล้านบาท แปลงที่2นะครับ 22 ล้าน9แสนนะ ผมตีให้ 23 ล้านแล้วกันนะฮะ 23 ล้านคูณด้วย 30 นะ เท่ากับ 690 ล้านบาท โอ้ พวกนี้นะดูยังไงก็แบบแพงมากนะครับ ใครไปซื้อ เป็นการตั้งราคาไว้ที่ผมไล่จากราคาสูงไปต่ำนะครับ แต่เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าที่ดินที่คนซื้อกันจริงๆเนี่ยเขาซื้อกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดนะครับ เราลองมาดูเนี่ยแปลงที่เพิ่งขายไปเมื่อ 4 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ขายไป 27,538 เหรียญนะฮะ 27,538 เหรียญนะครับ คูณด้วยแค่ 30 บาทเท่านั้นนะครับ 826,000 บาทนะครับ โอ้โห ที่ดินแปลงนี้ในเกมนะ ที่อยู่ที่ Arctic Plot นะครับ ก็มีมูลค่า 820,000นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูดูแปลงถัดไปนะครับ ที่ Mystic Plot ตัวนี้นะฮะ ขายไปเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้วนะ ราคานะครับ ขายไปทั้งหมด 57,370 นะครับ คูณด้วย 30 บาทนะครับ โอ้โห1,700,000 บาทนะฮะ ที่ดินแปลงนี้1,700,000 บาท มีการซื้อขายจริงเกิดขึ้นแล้วนะ อันนี้นะครับก็คือเป็นราคาที่ดินในเกมอย่างที่ผมบอกนะว่าวันนี้เนี่ยในโลกคริปโตนะครับจะเป็นอะไรที่สามารถแบบสะสมทรัพย์สินของคุณเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ การเล่นเกมก็สามารถที่จะหาเงินได้นะครับ แค่เข้ามาอยู่ในโลกคริปโตตอนนี้มันคือการเงินแห่งอนาคตละนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้ามาถือครองที่ดิน หรือว่าเข้ามาเล่นเกมนะครับ ใช้แรงเนี่ยแลกเผื่อที่จะได้ที่ดินดีๆมาขาย เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ว่าจะมีราคาสูงกว่า 57,000 หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ อันนี้ 10,000 18,000 อ่ะ 34,000นะครับ มาดูในหน้าถัดไปนะครับ อันนี้ 25,000นะครับอ๋อ57,000นะครับ โอ้โห ที่ดินแปลงนี้อยู่ใน Mystic Plot อีกแล้วนะฮะ ราคาขายกันอยู่ที่ 70,000 ซื้อไปเมื่อ 15 ชั่วโมงที่แล้วนะ 70,800 นะครับ คูณด้วย 30 บาทนะฮะ2,100,000 บาท โอ้โห สุดๆ แปลงนี้สุด2,100,000นะครับ โอเค ผมก็ว่าแปลงนี้ก็น่าจะแพงสุดแล้วนะ โอ้โห นี่มาดูแปลงนี้ครับ อยู่ที่ Mystic อีกแล้วนะครับ ราคา 80,000 นะ เรามาคูณกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคิด 80,000 ถ้วนๆก็พอ 80,000 เหรียญคูณด้วย 30 นะครับ2.4 ล้าน โอ้โห ขายกันนะครับ แปลงนี้ซื้อไปเมื่อ 20 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะฮะจะมีที่ให้แพงกว่านี้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่ซื้อขายกันนะครับตะกี้เนี่ยที่เป็นหลักร้อยล้านนะผมว่าคงยังไม่มีการซื้อขายจริงนะครับ แต่ในหลักเนี่ยประมาณ1 ถึง 2 ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขายกันนะครับ มีคนซื้อจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ที่ดินดีๆมานะครับ ในเกมเนี่ยเราก็สามารถที่จะขายได้โอเคนะครับ ผมคิดว่าราคาสูงสุดๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน4ละนะครับ เดี๋ยวขอสแกนไปอีกรอบนึงนะครับเผื่อที่เจอที่ที่แพงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งขายไปได้ประมาณหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าคงไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญเนี่ยก็ยังไม่สูงมากนะครับ ตอนนี้โอ้โหตอนนี้นะฮะมีที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใน Mystic Plot อีกแล้วนะฮะ71,718 เหรียญนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณ 2 ล้านกว่านะฮะ มีอีกไหมมีอีกไหมอันนี้ 68,000นะครับ โอ้83,000อันนี้นะครับ 83,000ซื้อไปเมื่อวันที่ 26 นะฮะ 83,836 นะครับ คูณด้วย 30โห2ล้าน5โหที่ดินเนี่ย2ล้าน5นะครับ คุณนิกซื้อไปนะ โอ้โห อันนี้2ล้าน5ถือว่าสุดจริงๆที่ดินในเกมตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่มีบ้านอยู่นะครับ <laughs> ก็ โอเค บ้านเราก็2ล้าน5ละเงินเหลือก็ไปซื้อที่ดินในเกมเพิ่มนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ที่ดินแพงสุดตอนนี้ที่ผมเห็นขายกันใน เกมนะครับ ก็2ล้าน5เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราลองมาดูไอเทมอื่นๆกันนะครับ ว่าที่เขาขายเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะ เรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกคริปโตนะครับ ซึ่งมีอะไรใหม่ทุกวันนะครับ ผมเรียนรู้อะไรแบบที่ตื่นเต้นมานะก็จะรีบมาบอกเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วก็หวังว่านะฮะก็คงจะมีประโยชน์แล้วก็ทุกคนก็คงจะเลือกเอาไปใช้ลงทุนได้อย่างถูกต้องนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็น คนแนะนำการลงทุนนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องราวพวกนี้นะฮะก็มาแบ่งปันให้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ